สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ป้าบัวเข้าสวนค่ะ มาดูว่าแตงโตหรือยังค่ะ มาดูว่าแตง ที่ปลูกไว้โตหรือยัง อันนี้ เริ่มติดดอกแต่ก็ลูกยังไม่โตค่ะเนี่ยค่ะ ลูกยังไม่โตนะคะ มาดูอันนี้ อันนี้คือบุกหวานนะคะ บุกหวานที่ป้าปลูกไว้ บุกหวาน เราแกงนี่ก็ไม่ต้องระวังมากเหมือนบุกป่าเนาะ บุกป่านี่จะคัน คนแกงไม่เป็นนี่กินไม่ได้เลยค่ะ จะคัน ไปค่ะไปดูค่ะว่า ถั่วแตงเป็นลูกหรือยัง ถั่วฝักยาวกำลัง เนี่ยค่ะ ติดดอกติดติดฝักเล็กๆเนี่ยค่ะ ปัญหาของการปลูกถั่วก็คือเพี้ยค่ะ เพี้ยเนี่ยค่ะ เพี้ย เพี้ยก็จะมา กินแล้วก็มดนี่ก็จะมากินเยี่ยวเพี้ยค่ะ เนี่ยมดที่ขึ้นมานะเขาจะมากินเยี่ยวเพี้ยค่ะ เขาพึ่งพากันค่ะ มดกับเพี้ยเขาพึ่งพากัน ว่าทำไม มีผักแล้วมีเพี้ยแล้วทำไมถึงมีมด มดมากินเยี่ยวเพี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่เขามากินมดนะคะ เขามากินเยี่ยวเพี้ย เพี้ยเขาจะเยี่ยวค่ะ เยี่ยวของเพี้ยนี่จะหวาน เนี่ยค่ะ ปัญหาของการปลูกถั่วก็คือเพี้ยนี่ค่ะ เพี้ยอ่อน เพี้ยอ่อนตัวเล็กๆค่ะ ขยายพันธุ์เร็วมากค่ะ เขาก็จะทำให้ถั่วหงิกงอค่ะ ก็จะทำให้ถั่วหงิกงอ อันนี้คือมะระขี้นกยักษ์ มะระขี้นกยักษ์ค่ะ ยัง ยังไม่เป็น กำลัง ทาวเครือกำลังติดดอก นี่ค่ะ มาดูด้านนี้สิ ติดลูกหรือยัง อืม ติดลูกค่ะ แต่ไม่สมบูรณ์ หงิกหงิก หงิกหงิกงองอ อันนี้ก็ยังไม่โต โอ้ย อันนี้ก็งองอ เนี่ยค่ะ งองอ งองอก็เอาเนาะ ปลูกเองกินเอง โอ้ อันนี้ลูกใหญ่ แตงใหญ่ เนี่ยค่ะ เนี่ยจ้ะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ อันนี้ยังไม่โตเต็มที่จะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ ประมาณนี้จะเป็นพรุ่งนี้ น้ำเต้าค่ะ น้ำเต้าก็กำลัง เลื้อย น้ำเต้ากำลังเลื้อย มาดูสิ โอ้ อันนี้ยังค่ะ ยัง ยังไม่ติดลูก เนี่ยค่ะ ยังไม่ติดลูกค่ะ อันนี้ก็เป็นบวบเหลี่ยม ดู แมลงกัดกินใบเขา ใบพรุนไปหมด เนี่ยค่ะ อันนี้ติดลูกหรือยัง ยังค่ะ ยังไม่มีลูกเลย โอ้ โอ้ อันนี้ลูกเล็ก แต่ว่าเขาอยู่กับดิน เก็บเลยค่ะ นี่ไงอีกลูกหนึ่ง อ่า นี่ค่ะ อันนี้ลูกนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังไม่โต แต่ก็เก็บเลย อันนี้งองอ งองอ แต่ก็เก็บเลย อ้าว อันนี้ก็งอ อันนี้ก็งอ แล้วปลูกกินเองนี่ไม่ค่อยสวยหรอกค่ะ ไม่ค่อยสวยเหมือนที่ว่าเราซื้อเขาเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ พอผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็พอกินกับน้ำพริกแล้วค่ะ มีลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะ ประมาณนี้แหละ เราปลูกกินเองเนาะ นี่ค่ะ เราปลูกกินเอง นี่ค่ะ กำลังติดลูกค่ะ กำลังติดลูก เราใช้ประโยชน์จากรั้วตะข่ายค่ะ รั้วตะข่ายที่เราล้อมไว้เนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียประโยชน์ แล้วก็ปลูกแตงปลูกถั่วปลูกน้ำเต้า ใส่ไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่แวะเข้ามารับชมมาให้กำลังใจป้าบัวนะคะ ก็คือช่องป้าก็ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างค่ะ หลักๆเลยก็ปลูกค่ะ ปลูกแล้วก็ทำกับข้าว บ้าง เป็นบางครั้งค่ะนะคะ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างประโยชน์ เล็กๆน้อยๆก็ เสริมเข้าไปค่ะ เล็กๆน้อยๆค่ะเนี่ยค่ะ ในสวนป้าช่วงหน้าฝน ยุงลายเยอะมากค่ะ ยุงลายเยอะมาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้ว ชมแล้วมีความสุข ชมแล้วถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ